ผลการแข่งขันแบดมินตันฮ่องกงโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก คน ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มือ สิบ ของโลก ชนะชิวปินเชนมือ ยี่สิบสาม ของโลกจากไต้หวัน สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบหก หมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือ หก ของโลก แพ้มิเชลลีมือ สิบหก ของโลกจากแคนาดา หนึ่งต่อสอง เกม สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ประเภทชายคู่ พีพิรชัยสุขพันธ์ กับโอโม่ภัคพลเจรรัตน์กุลคู่มือ สี่สิบสอง ของโลก แพ้ซาวิสาระแลงกิเลดี้กับชิรัตเชสตี้คู่มือ เก้า ของโลกจากอินเดีย หนึ่งต่อสอง เกม ยี่สิบเอ็ด สิบแปด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พลนุเคราะห์ กับเฟรมซุปสลาเพียวสามพรานคู่มือ สี่ ของโลก แพ้อัดนานโมลานากับอินดาจายาซาลิจามิลคู่มือ สามสิบสาม โลกจากอินโดนีเซีย หนึ่งต่อสอง เกม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบแปด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด